สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ ในช่องหมอยาพาเพลินนะคะ วันนี้เรายังอยู่ต่อกันในเรื่องของสิวนะคะ เนื่องจากมีน้องๆหลายคนนะคะ เดินเข้ามาในร้าน แล้วมาซื้อผงพิเศษนะคะ เพื่อนำไปทาหน้าผงพิเศษตัวนี้นะคะ เพื่อนำไปทาหน้าในการรักษาสิวนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาตอบคำถามมาไขข้อคำถามให้น้องๆกันนะคะ ว่าที่น้องๆถามกันเข้ามาว่าผงพิเศษนะคะ สามารถช่วยรักษาสิวได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูตัวยาและส่วนประกอบของผงพิเศษกันก่อนนะคะ ซึ่งผงพิเศษนะคะก็จะมีลักษณะเป็นผงๆนะคะ สีส้มๆออกครีมๆนะคะและในตัวยาที่ประกอบอยู่ในผงพิเศษนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวยาซัลฟานิลามายนะคะ เก้าสิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวแทนนินนะคะ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวยาซัลฟานิลามายนี้นะคะ ก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สแตฟิโลคอคคัสออเรียสนะคะ หรือว่าสเตปโตคอคคัสนะคะ เป็นต้นส่วนแทนนินนะคะก็จะมีฤทธิ์ในการ ช่วย ตกตะกอนโปรตีนนะคะในเนื้อเยื่อแล้วก็ในหนองนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการสมานแผลแล้วก็ทำให้แผลแห้งเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะตอบคำถามนะคะที่น้องๆถามกันเข้ามาว่าผงพิเศษนะคะ สามารถช่วยรักษาสิวได้อย่างไรนะคะ ก็คือถ้าพูดในเรื่องของคุณสมบัติในการรักษาสิวแล้วนะคะ ผงพิเศษก็คือมีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะ ในหนองหรือว่าในสิวอักเสบนะคะ หรือว่าในรูขุมขนนะคะ ที่อาจก่อให้เกิดอาการอักเสบ การเกิดสิวอักเสบได้ในอนาคตนะคะดังนั้นการใช้ผงพิเศษนะคะ ก็จะไม่ได้ผลในสิวอุดตันนะคะ ที่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ และด้วยรูปแบบของตัวยาที่เป็นผงนะคะ มันจะมีอนุภาคค่อนข้างใหญ่ คือเขาไม่ได้พัฒนามาเพื่อเพิ่มการดูดซึมเหมือนกับในรูปแบบของครีม หรือว่าเจลในยาทารักษาสิวของตัวอื่นนะคะ ดังนั้นข้อดีของผงพิเศษก็คือจะมีราคาถูกนะคะ แต่จะใช้ได้ผลในในเฉพาะในสิวที่มีหนองนะคะ หรือว่ามีการอักเสบที่มีหนอง แล้วมีการบีบเอาหนองออกไปนะคะ แล้วจะมีลักษณะของแผลเปิดนะคะ เมื่อมีแผลเปิดหรือว่าพูดง่ายก็คือมีรูนะคะ เพื่อที่จะให้ผงพิเศษนี้สามารถดูดซึมเข้าไปได้ เนื่องจากผงพิเศษตัวนี้จะไม่สามารถดูดซึมเข้าไปในชั้นของผิวหนังได้โดยตรง เนื่องจากมีอนุภาคที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ วิธีใช้นะคะก็คือให้นำผงพิเศษนะคะ มาผสมกับน้ำสะอาดนะคะ ไม่แนะนำให้นำผงพิเศษนะคะ ไปผสมกับสารอื่นที่มีฤทธิ์เป็นกรดหรือด่างนะคะ เนื่องจากจะไปลดประสิทธิภาพในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียของผงพิเศษได้นะคะ ดังนั้นก็คือให้ผสมกับน้ำสะอาดก็พอนะคะผสมในลักษณะที่พอเป็นครีมนะคะ แล้วก็นำมาทาหรือว่ามาแต้มตรงบริเวณที่เป็นสิวนะคะ ค่ะสำหรับใครที่มีลักษณะของการเป็นสิวและมีผิวหน้ามัน ซึ่งก็อาจจะเกิดการเป็นสิวอักเสบได้บ่อยๆนะคะ ซึ่งสภาวะหน้าแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสภาวะที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็สามารถละลายทาผงละลายผงพิเศษ แล้วก็ทาได้ทั่วใบหน้านะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ แต่ผงพิเศษนี้นะคะ มันจะมีตัวผงแทนนิน แล้วก็ตัวยาซัลฟานิลามายนะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นได้ดีนะคะ ดังนั้นถ้าทาไว้นานๆนะคะ ก็อาจจะไปดูดซับความชื้นของผิวนะคะทำให้เกิดลักษณะของผิวแห้งได้นะคะค่ะ แล้วก็ไม่ควรใช้ผงวิเศษนี้อย่างพร่ำเพรื่อนะคะ เนื่องจากตัวยาซัลฟานิลามายนี้เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ อาจจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยาได้นะคะ เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันจะมีการพัฒนาตัวเองนะคะ เมื่อได้รับยาเข้าไปบ่อยๆ มันก็จะมีการพัฒนายีน แล้วก็พัฒนาให้เกิดเป็นเชื้อดื้อยาได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดการดื้อยาแล้วก็จะใช้ยาตัวนี้ต่อไปไม่ได้ผลนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำหรือว่าไม่ควรนะคะ ใช้ยาผงวิเศษชูชีพตัวนี้นะคะ ในคนที่แพ้ยาในกลุ่มซัลฟานะคะ หรือว่าถ้าใครที่ใช้ยาไปแล้วนะคะ รู้สึกระคายเคือง หรือว่ามีผื่นคัน หรือว่าปวดแสบปวดร้อนนะคะ ก็ควรที่จะหยุดยาทันที แล้วก็ไปพบแพทย์หรือว่าเภสัชกรนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ น้ำก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่คิดหรือว่าอยากจะลอง ใช้ผงวิเศษในการรักษาสิวอยู่นะคะ และถ้าใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ คลิปนี้น้ำต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ